ใช่ไหมที่ไทย
เออ
ตอนนี้ประมาณสี่ห้าโมงเย็น สวัสดีคุณผู้ชมทางเพจ The Standard นะครับ วันนี้อยู่กับพี่เคนในสถานที่ที่เขาน่าจะชอบที่สุดที่หนึ่งของโลกนี้เลย
เห็นผ้าพันคอนี้ไหมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Emirates Stadium ครับกลางกรุงลอนดอนเลยนะครับ
โอ้ขอบคุณมาก
อยู่กับพี่วินิตด้วยนะครับ ผู้ที่เป็นคนจัดแมตช์ The Match แดงเดือด หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราไปอยู่ที่แอนฟิลด์กันมา
วันนี้ก็
เจอ แมนยูกับลิเวอร์พูลนะวันนี้ครับ มีแมตช์สำคัญอีกแมตช์หนึ่งครับ หน้าสนาม Emirates Stadium ก็คืออาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมตช์นี้โรนัลโดกลับมาแล้วด้วย บรรยากาศสดๆ ตอนนี้เดอะกันเนอร์กำลังเดินเข้ามาในสนามในตอนนี้ครับ เดี๋ยวเราพาเดินชมกันเลยครับ What are you expect expecting for the game?
Yeah, C sete.
และเซ อ่าอันนี้ก็อาจจะไม่ถนัดภาษาอังกฤษนิดนึง
อันนี้น่าจะเป็นแฟนบอลจาก
ต่างต่างประเทศ
ต่างชาตินะครับ บรรยากาศคึกคักมากครับ วันนี้เวลาดีเพราะว่าในอังกฤษตอนนี้ประมาณเที่ยงเนาะ
ประมาณเที่ยงครับ แล้วเป็นวันเสาร์ก็เลยคนแบบออกมาเต็มถนนเมืองปิดพร้อมสำหรับการแข่งขันวันนี้จริงๆ
ผมเพิ่งซื้ออผ้าพันคอนะครับ ที่อยู่หน้าสนามอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยครับ
อันนี้คือสดๆนะครับ
เป็นผ้าพันคอที่จะขายสำหรับแมตช์นะครับ ที่เจอกันเท่านั้นไม่ได้เป็นของ official จากทางสนามนะครับ
ก็คือจะไม่มีชื่อสนามไอ้ชื่อชื่อทีมอย่างเป็นทางการ
ใช่ครับ โอ้โห วันนี้คึกคักจริงๆฮะ บรรยากาศเยี่ยมเลยอากาศก็ดีมากด้วยนะครับ จริงสิบ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นตอนนี้จริง ๆ ก็ประกาศออกมาแล้วเนาะ
ประกาศออกมาแล้วครับ
นะครับ
สำหรับฝั่งแมนยูเองเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นทีมที่ดูมีความหวังมากขึ้น ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน เพราะแค่ประกาศเปลี่ยนชื่อโค้ชนี่ก็ดูมีความหวังแล้วครับ
ใช่
วันนี้ก็เป็นแฟนอาร์เซนอลที่น่า จะ
Hi, what are you expecting about this game?
Um, I think Arsenal are going to win two one.
Two one. Who score?
Yeah, I'm very pleased. To, I'm very pleased to see Tomiyasu's on the bench today, which means he's coming back to fitness.
Yeah.
I think that um, Eddie Nketiah will score. I think Ronaldo will equalise, and then I think that the winner will be scored by um, Saka.
Saka. Okay.
Yeah, that's my prediction. So two one to Arsenal, and um, a very happy day for us all.
Right.
A very beautiful day too.
<laughs>
And what do you think?
Yeah. Yeah. Arsenal will win too.
Yeah, you think win two?
<laughs> Three, three nil.
three nil.
<laughs>
Good. Well, I'll, be, I'll settle for that.
Wow.
That'll be good. I'm quite happy for Ronaldo to score as long as they lose.
Uh, <laughs>
Just want to see that and then lose.
Absolutely, yeah. Absolutely, yeah.
yeah, yeah, yeah. Good performance uh, about the last match from Nketiah.
See,
What about this game?
well, I think he, he deserves a chance. He's he's got much more pace than Lacazette at the moment. So
Mm.
um, that first goal he scored, I'm pretty certain that Lacazette wouldn't have got to the ball.
Uh-huh.
So Nketiah's pace, he's keen. He's probably wondering whether he's going to get an extension to his contract, so he's going to try really hard for the last few games.
Okay.
So hopefully, hopefully Nketiah to score, Saka to score, somebody else to score, but Arsenal to win is the most important thing.
Okay.
So we've got, we can't let it get down to the Tottenham game to qualify for fourth. I want it done and dusted before then.
Sure. Thank you. Appreciate. Thank you.
Nice to see you.
Nice to see you. นี่ฮะ ก็บอกว่า เอ็นเคเทียน่าจะยิงประตูนะครับ แล้วเขาบอกว่าน่าจะชนะประมาณ สองหนึ่ง นะครับ นี่คือเสียงจาก The Gunners นะครับ หน้าสนามตอนนี้
ดูทุกคนมั่นใจมากนะครับ
กูเพจถามว่า
อ่าสิบเอ็ดตัวจริงตอนนี้นะครับสำหรับ
ของฝั่งอาร์เซนอลก่อนแล้วกันครับ
เจ้าบ้านก่อนแล้วกันครับอาร์เซนอลก็อารอนแรมสเดลนะครับยืนรักษาประตูนะครับมีเซดริกนะครับเป็นแบ็คขวานะครับแล้วก็เบนไวท์แกเบรียลตาวาเรสเป็นชุดเดิมนะครับกับนัดที่แล้วที่ไปถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์เนาะชนะมาสี่ประตูต่อสองนะครับ
จำได้ว่าพี่เคนตื่นเต้นมาก
เพราะแมตช์ที่แล้วนี่ต้องบอกว่าถือว่าเซอร์ไพรส์นะใครหลายๆคนว่าเชลซีจริงฟอร์มดีมากอยู่แล้วนะครับในช่วงหลังๆหยุดการแพ้สามนัดติดของอาร์เซนอลในตอนนั้นนะครับตอนนี้ก็ถือว่ากำลังใจดีขึ้น
นึกว่าไปแมตช์นั้นจะเหนื่อยนะครับแต่ชนะไปได้
วันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะต้องแย่ง
อันดับที่สี่
พื้นที่อันดับที่สี่นะครับ แล้วก็ชาก้านะครับเอลเนนี่ซาก้านะครับโอเดกาดสมิธโรแล้วก็เอ็นเคเทียก็เป็นชุดคล้ายๆเดิมกับที่เจอกับเชลซีนะครับ ส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยโรนัลโดกลับมาอีกครั้งเนาะ
ก็ โรนัลโดปีกเอ่อกองหน้าเลยครับปีกซ้ายเนี่ยเป็น ซันโชปีกขวาเป็นเอลิงกา
ครับ
กองกลางเป็นถ้าผมจำไม่ผิดนะเมื่อกี้ดูผ่านๆสกอตแม็กโทมิเน
ครับ
แต่จำได้ว่าที่ชอบก็คือกองหลังเนี่ยแหละครับเป็นวาราลงมาแทนแม็กควาย
วันนี้แม็กควายไม่ได้ลงโพสต์จริงๆต้องบอกว่าสภาพจิตใจ
ใช่ย่ำแย่มาก
ย่ำแย่นะครับ
แล้วก็เขาบอกว่าใช้ว่าเป็นการพัก สภาพร่างกายและสภาพจิตใจของแม็กควายก่อนที่จะมีเกมสำคัญเกมนี้เพราะเกมที่แล้วเนี่ยผมคิดว่าแม็กควายเนี่ยคงโดนเรื่องสภาพจิตใจหนักมากเพราะว่าจากที่โดนวิจารณ์ฟอร์มอยู่แล้วเนี่ยดันโดนขู่ทำร้ายครอบครัวขู่วางระเบิดอีก
อ่า ใช่ใช่ ครับซึ่งอันนี้ไม่ควรเกิดขึ้นนะจริงๆแล้วแฟนบอลอังกฤษก็เขาก็ไม่เห็นด้วยนะกับการที่มีการทำถือว่าค่อนข้างที่จะทำร้ายจิตใจรุนแรงไปหน่อยนะครับเพราะว่าครอบครัวของแม็กควายก็วิตกกังวลพอสมควร
รุนแรงไปหน่อย รุนแรง
นะครับ
ก็จะมีบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งเนวานยามาติช แล้วก็อเล็กซ์เทเลส เดโกดาโลแล้วก็เดวิดเดเคอานะครับที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูแล้วก็เป็นหนึ่งคนที่แม้ว่าฟอร์มการเล่นของทีมจะแย่ยังไงแต่ทุกคนก็ยังชื่นชมในความ ในความต้องการที่จะรักษาแมนยูไม่ให้แพ้ในแต่ละเกม
เออแมนยูนี่แพ้มาถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับแมตช์นี้เขาก็ต้องการที่จะรื้อฟื้นความทรงจำกลับมา
แต่ผมคิดว่าบรรยากาศโดยรวมสำหรับแฟนแมนยูพอแต่งตั้งโค้ชใหม่แม้ว่าจะยังไม่มาก็รู้สึกดีขึ้นนะ
อ่า ใช่ใช่ใช่เทนฮากนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะดูเนี่ยบรรยากาศหน้าสนามครับแล้วก็มี นี่ครับ statue ของตำนาน ผมเห็นวันก่อนเขาเพิ่งมาที่สนามนี้แห่งนี้ด้วยเขาถ่ายรูปลง ไอ จี ไปก็คือเดนิสเบิร์กแคมป์นะครับ
อ๋อใช่ตอนวันที่เราเดินทางมาเห็นเขาเพิ่งมาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับลงรูป ไอ จี อยู่ไม่รู้วันนี้มาชมเกมด้วยหรือเปล่านะครับ นี่ครับเดนิสเบิร์กแคมป์
ซึ่งคนนี้คือคนที่พี่เคนชอบที่สุดไหมครับที่อาร์เซนอล
โอ้คนนี้คือสุดยอดแล้วครับเป็นคนที่ทำให้ผมเชียร์อาร์เซนอลแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นตำนานนะครับ Iceberg The Iceberg
ในระหว่างที่เราถ่ายอยู่นะครับ ก็คือจะมีคนรอบๆเนี่ยมารอมารอที่จะถ่ายรูปกับรูปปั้นด้วย
ใช่ผมต้องเซลฟี่รูปหนึ่งก่อน ขออนุญาตคุณผู้ชม เดี๋ยวให้คุณนิกอธิบายเกมอะไรไปก่อนนะฮะผมต้องเซลฟี่ตรงนี้
ก็พี่เคนจริงๆก็มาที่นี่ครั้งที่สามแล้วใช่ไหมฮะครั้งที่สามแล้วแต่ก็ยังยังตื่นเต้นกับทุกอย่างที่เห็นอยู่นะครับ
นี่ ครั้งที่สามแล้วครับ ขออนุญาตนะ <laughs> ตื่นเต้นมากฮะเพราะว่า บรรยากาศที่ Emirates Stadium เนี่ยมันสุดยอดอยู่แล้วด้วยนะครับ
พี่เคนมาที่นี่แล้วก่อนหน้านี้สองครั้งชอบอะไรที่สุดของสนามนี้ครับ
ผมชอบบรรยากาศนะแล้วก็แฟนตัวแฟนบอลอาร์เซนอลคือแฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแฟนที่อาจจะไม่ได้เสียงดังหรือหวือหวาเหมือนกับลิเวอร์พูลเหมือนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพราะว่าอยู่ในลอนดอนเนาะจริงๆถ้าสำหรับผมเนี่ยอาจจะเป็นแฟนบอลที่เชียร์ไม่ได้ดังมากเท่าไหร่แต่ว่าเป็นแฟนบอลที่ ขึ้นชื่อนะฮะเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการพูดคุยกันถ้าใครติดตามช่องอาร์เซนอลทีวี
ครับ
โอ้โหดังมากเลยแล้วก็มีแฟนพันธุ์แท้ในการพูดคุยทีมของตัวเอง
ที่จะวิจารณ์ยิ่งกว่าโค้ชของทีมตัวเองอีก
ใช่
วิจารณ์ฟอร์มการเล่นหนักกว่าโค้ชของทีมตัวเอง
คือค่อนข้างจะเป็นคนที่จริงจังแล้วก็ซีเรียสกับ
ครับ
กับทุกอย่างของฟุตบอลนะฮะ
ผมจำได้ว่าแถวๆนี้ก็คือจะมีถ่ายทำคอนเทนต์บ่อยๆนะครับที่มานั่งร้องไห้อยู่หน้าสนาม นั่งโวยวายว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีม
ใช่
แต่ผมชอบบรรยากาศมากเลยนะมันแตกต่างจากตอนที่ไปลิเวอร์พูลที่มีความรู้สึกว่าทุกคนมารวมกันที่สนาม
ครับ
แต่เราอะเดินมาจากแบบจากในเมืองแล้วบรรยากาศค่อยๆเปลี่ยนกลายเป็นฟุตบอล
ใช่ใช่นี่คือลอนดอนนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ใจกลางเมืองสนามก็ไม่ไกลจากทั้งเชลซีทั้งกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับเนี่ยครับเดินมา อยู่ใน ไม่ไกลจากสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆของกลางเมืองลอนดอนเลยจริงเรานั่งรถมาจากไฮปาร์คเมื่อกี้ก็ครึ่งชั่วโมงเอง
ใช่ครับเร็วมากแล้วก็จริงๆแล้วคนขับแท็กซี่เรานั่งแท็กซี่มาเขาก็เตือนว่าแบบเดินไกลนิดนึงนะต้องจอดไกลนิดนึงแต่เรารู้สึกว่ามันสบายๆครับจอดแล้วก็เดินมาก็ได้เห็นบรรยากาศได้ซึมซับบรรยากาศฟุตบอลจริงๆ
นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไกลมากนะครับเนี่ยครับทุกคนก็ทยอยกันเข้ามา
ก็รู้สึกว่าเป็น เป็นคนเมืองจริงๆที่มาดูฟุตบอลวันนี้แล้วก็ด้านล่างนะครับที่เห็นอยู่ก็เป็นพื้นที่ของสื่อมวลชนในการทำงานของ แมตช์ใหญ่ในวันนี้นะครับของพรีเมียร์ลีกซึ่งพี่เคนมองว่าเกมวันนี้น่าจะเป็นไงบ้างครับ
เกมวันนี้โอ้สบายครับ <laughs> คุณผู้ชมคิดยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์นะครับ
ไหวไหมครับ สบาย ครับ
ผมคิดว่าแต่อย่างน้อยเนี่ยอาร์เซนอลกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีขึ้นนะครับจากที่ drop ลงไปถึงสามแมตช์แพ้โอ้โหติดติดกันแล้วก็กำลังใจค่อนข้างแย่นะครับแต่พอเปลี่ยนเอ็นเคเทียเนี่ยมาเป็นกองหน้าคนสำคัญนะครับที่ปกติแล้วได้เป็นแค่ตัวสำรองอย่างเมื่อกี้ที่เราได้สัมภาษณ์เดอะกันเนอร์ไปท่านหนึ่งเนี่ยก็เขาก็บอกเหมือนกันว่าเอ็นเคเทียน่าจะยิงด้วย
อืม
ในวันนี้
เป็นคนทำประตูในวันนี้
นะครับ เพราะฉะนั้นฟอร์มของอาร์เซนอลจริงๆก็น่าจะพอที่จะไว้ใจได้มากขึ้นแต่ว่าแมนยูเนี่ยไม่เหมือนกับแมตช์ที่แล้วนะเพราะมีคริสเตียโนโรนัลโดแล้วผมคิดว่าแมตช์นี้เนี่ย
อืม
ครั้งที่แล้วเนี่ยโอ้โหมันมัน
มันหดหู่มาก
มันหดหู่มันเศร้ามันทำร้ายจิตใจ
มันหดหู่มาก
แฟนแมนยูค่อนข้างมาก หรือแม้กระทั่งอดีตนักเตะแกรี่เนวิลเอง รอยคีนเอง ก็ออกมาพูดว่านี่ไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เขารู้จัก
ใช่
เพราะฉะนั้นแมตช์นี้ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างจะสำคัญ
สำคัญมากครับ
นะครับ ว่าจะทำยังไงให้ดึงกำลังใจของทีมกลับมาให้ได้ แล้วก็ได้โค้ชคนใหม่แล้วด้วยที่จะเริ่มต้นในช่วงซีซั่นหน้านะครับ อย่างเทนฮากมาเนี่ยก็น่าจะไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะอยู่ในสนามหรือเปล่านะฮะ
ผมคิดว่าเขาคงยังไม่อยู่เพราะเขาสัญญาเขาจะทุ่มเทให้กับอาแยกอย่างเต็มที่ก่อนในฤดูกาลนี้ แต่ผมคิดว่าเกมนี้นักเตะได้เห็นความชัดเจน
อ่า อ่า
เขารู้แล้วว่าโค้ชคนใหม่จะเป็นใคร
ทิศทาง
จะเป็นทิศทางไหน
ใช่
แล้วผมเชื่อว่าเทนฮากได้คุยกับรังนิกแล้ว แล้วก็บอกแล้วว่าการไปต่อจะไปยังไง เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องแสดงให้เทนฮากเห็นแล้ว
อ่า
ว่าเขาอยากจะไปต่อหรือเปล่ากับทีมนี้ แต่ถ้าไม่อยากไปต่อก็ก็จะแสดงเห็นเหมือนกันว่าไม่อยากไปต่อแล้วกับทีมนี้เหมือนกัน
แล้วแล้วแฟนแมนยูอย่างนิกคิดยังไงกับที่ตอนนี้โอ้โหนักเตะแต่ละคนพร้อมที่จะ ไปจากสโมสรมากมายป็อกบานี่หมดสัญญาก็คิดว่าไม่น่าจะอยู่แล้วอีกหลายๆคนก็เหมือนกันเนี่ยทำให้รอยคีนก็ออกมาวิจารณ์ว่าเหมือนกำลังจะ ย้ายทีมและก็เลยอาจจะไม่มีกำลังใจมากครับ
ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนได้เริ่มต้นใหม่แล้ว แม้แม้ว่าแม้ว่าเทนฮากจะยังไม่มา
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกครับคือแมนยูก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการประกาศตัวเทนฮากอย่างเป็นทางการเนี่ย งงกับการแต่งตั้งรังนิก ว่ามาแค่หกเดือนแล้วบอกจะหาผู้จัดการทีมคนต่อไป
อืม
แล้วทุกคนก็แบบเหมือนกับว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เราต้องฟังรังนิกมากแค่ไหน เราต้องทำยังไง
อืม
เราต้องไปยังไง
อืม
แล้วก็
อืม
อย่างเกมกับลิเวอร์พูลชัดเจนมากรังนิกเนี่ยคือไม่ใช่โค้ชสไตล์ที่อยู่นิ่งๆ แล้วก็แบบยืนหรือนั่งนิ่งๆ อยู่หน้าข้างสนาม เขาออกมากระตุ้นเขาออกมาโวยวายเขาออกมาแสดงความไม่พอใจตอนเสียประตู มันก็เห็นอยู่ว่ารังนิกเนี่ยก็ไม่สามารถสั่งนักเตะได้อย่างเต็มที่ขนาดนั้น
อืม
ผมเลยคิดว่าก่อนหน้านี้นักเตะแมนยูเองก็แบบเอ๊ะแล้วถ้าเราทำเต็มที่ผลงานเราดี รังนิกก็ไป
อืมอืม
นั่นแปลว่าอะไรหลังจากนั้น
อืม
เราก็สับสนไม่แน่นอนไม่ชัดเจน แต่พอตอนนี้พอเทนฮากเข้ามารังนิกเริ่มรู้แล้วว่าจะไปยังไงต่อ
ลังนิกก็จะ step ขึ้นไปใช่ไหมฮะถูกไหมฮะ
ใช่ก็จะ step ขึ้นไปทำ
คือเขาไม่ได้ไปทำอย่างอื่นแต่ว่ายังอยู่สโมสรแห่งนี้
ใช่ครับ เป็นเหมือนที่ปรึกษาสโมสรแทน
อ๋อที่ปรึกษา
ด้านฟุตบอลผมคิดว่าแมนยูวันนี้น่าจะแสดงให้เห็นถึงการต่อสู้มากขึ้น
อ่า
การต้องการพิสูจน์ตัวเองมากขึ้นว่าเขาอยากจะเป็นนักเตะของสโมสรในแห่งนี้ต่อไป ก็เลยจะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยน่าจะ
อ่า
น่าจะเจอกับเกมที่ลำบากกว่าลิเวอร์พูลนิดนึง
<laughs>
ไม่ไม่น่าจะง่ายเหมือนตอนที่เจอลิเวอร์พูล
เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเราจะลองเดินดูบรรยากาศในสนามนะครับ คึกคักมากครับวันนี้เดอะกันเนอร์ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับ
แต่แต่ผมจำได้ว่าก่อนที่จะเจอเชลซีนี่อาร์เซนอลนี่เงียบเหงาเหมือนกันนะครับพี่เจนเองก็รู้สึกว่าเกมนี้ก็หวั่นๆเหมือนกัน
<laughs> ใช่ นี่คือฝั่ง Clock End นะครับ ฝั่ง Clock End ใช่ฝั่ง Clock End ซึ่งเดี๋ยวผมกับคุณนิกจะชมเกมอยู่ในสนามฝั่งนี้นะครับ
อันนี้มีรูปใครบ้างครับข้างบน
เนี่ยนี้ก็จะเป็นรูป เดวิดซีแมนนะครับเนี่ยรูปโรคาเซลนะครับ ตำนานต่างๆตรงนี้ก็จะมีเดวิดโรคาเซลนี่ถือว่าเป็นตำนานคนหนึ่งของ อาร์เซนอลนะครับมีเท็ดเดรกมีอเล็กซ์เจมส์นะครับ
วันนี้มีคนคอมเมนต์เข้ามานะครับ บอกว่าวันนี้แมนยูไม่มีคอนเทนต์ครับ
<laughs> อย่าคิดอย่างนั้นครับ ใครที่อยากจะดูแมนยูนะครับ ตัวเป็นเป็นนักเตะหมดเลยก็ The Match นะครับ แมตช์แดงเดือดวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ประเทศไทยที่ไปเตะกับลิเวอร์พูลเนี่ยก็อย่าพลาดนะครับ ไปจองตั๋วกันได้ วันนี้เราเหมือนมา preview
รีวิวครับรีวิว
trailer กันก่อนนะครับ หลังจากที่เราชม
พามาเหมือนกับสัมผัสบรรยากาศก่อนว่าสิ่งเหล่านี้จะนำพาไปสู่กรุงเทพในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมอย่างไรบ้าง ก็เป็นระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ
ท่าน
คล้ายๆกับที่แอนฟิลด์เหมือนกัน
เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยนะครับ ตั๋วฟุตบอลอะไรต่างๆ ก็โหลดในแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือหมดแล้ว เดี๋ยวเราลองเดินวนกันต่อนะครับว่ามีอะไรให้เราได้ดูบ้างแล้ว
นี่คือผมสังเกตทิศทางคอมเมนต์นะครับจากวันที่ผมไลฟ์ตอนหน้าสนามแอนฟิลด์
ครับ
คือแฟนแมนยูเนี่ยประมาณจะเข้ามาคอมเมนต์ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
อ่า
ดูแบบเหมือนกับวันนี้วันนี้ไม่น่ารอด แต่วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าพอได้โค้ชใหม่
<laughs>
มีคนก็มาคอมเมนต์ว่าแมนยูจะชนะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
โอ้โห เดี๋ยวลองดูครับ แต่แมนยูเนี่ยแมตช์ที่แล้วที่เจอกับอาร์เซนอลชนะไปนะครับ ซึ่งก็ตอนนั้น ไมเคิลคาริกยังเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวอยู่
เป็น interim อยู่ตอนนั้น
ใช่แล้วก็กำลังจะได้เป็นแมตช์สุดท้ายของไมเคิลคาริก
ครับ
อันนี้ก็เหมือนเป็น แมตช์แรกอย่างเป็นทางการที่เราได้รับทราบว่าเทนฮากจะมาคุมทีม
ใช่แต่ว่าอันนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็น
นะครับ
moment ประวัติศาสตร์เหมือนกันที่เราจะได้เห็นความแตกต่าง ของสโมสรแมนยูจากชุดที่ไม่รู้ว่าโค้ชคนต่อไปในฤดูกาลต่อไปจะเป็นใครแต่ตอนนี้เขารู้แล้วเพราะฉะนั้นมันต้องมีมันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงให้เราเห็นบ้างแหละครับอันนี้คือพูดไม่ได้ในฐานะนักข่าวแต่ฐานะในแฟนบอลนะครับ
<laughs> ทุกท่านคิดเห็นยังไงลองพิมพ์กันเข้ามานะครับ อยากจะทราบรายละเอียดอยากให้พาเดินไปโซนตรงไหนอีก เมื่อกี้เรายังไม่เจอรูปปั้นเธียร์รี่อองรีเลยเนาะ
เอออยู่ตรงไหนของสนามครับพี่
จริงๆอยู่ด้านหน้าครับ อยู่ด้านหน้าฝั่งนั้นเหมือนกัน เดี๋ยวเราลองเดินวนเรายังมีเวลาอยู่นะครับ เพราะว่าเราอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ที่ผมจะเข้าไปในสนามกับคุณนิกนะครับ
โอ้เสียงเสียงกองเชียร์มาแล้วแต่เหมือนที่พี่เคนบอกนะครับว่าเหมือนกับการส่งเสียงเชียร์การร้องเพลงเนี่ยจะจะเบากว่าทางฝั่งลิเวอร์พูลนิดนึง
อ่า ใช่ใช่ใช่อาจจะเป็นอยู่ในลอนดอนนะคนเมือง แล้วก็อาร์เซนอลก็เป็นทีมที่ทีมใหญ่นะครับ ทีมใหญ่เพราะฉะนั้นก็จะอาจจะมีแฟนบอลจากหลากหลายที่
เนี่ยคอมเมนต์แต่ละอันเนี่ยปืนโตรอพังแมนยูชนะ แมน
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
ผมผมผมบอกเลยว่าเปลี่ยนจากบรรยากาศวันนั้นมา
ทำไมวันนี้จู่ๆแฟนแมนยูมั่นใจขึ้นมา
นี่ผมตอนแรกนี่นึกว่าเทนฮากมาแล้วนะ <laughs> มั่นใจขนาดนี้
นี่นี่ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับด้านนี่แพทริกเวียร่า
อ๋อวีอาร์
อ่าใช่ครับ
พาดแฟนเจ้าถิ่นหน่อยครับ สักคนสักคน
<laughs>
จริงๆตอนเมื่อกี้สัมภาษณ์แฟนแฟนเจ้าถิ่นไปรอบหนึ่งแล้วนะครับก็คือมั่นใจว่าวันนี้ชนะ
ครับ อ่าเขาบอกว่าสองหนึ่ง
สองหนึ่ง แต่ได้ขอขอขออย่างเดียวคือแปลกใจมากแฟนเจ้าถิ่นบอกอยากดูโรนัลโดยิงแต่ขอให้พวกเขาแพ้
<laughs> แล้วก็ทำนายด้วยว่าโรนัลโดน่าจะเป็นคนยิงหนึ่งลูก
ใช่
นะฮะ
คือเอาให้คุ้มค่าตั๋วเลย <laughs> อยากชนะด้วยอยากดูด้วย เฮ้ยถ้าเราเจอแบบหนึ่งในคนที่ทำคอนเทนต์อาร์เซนอลหลังเกมสักคนนี่ผมว่าเด็ดเลยนะ
อาร์เซนอลทีวีเนาะ
แต่วันนี้น้ำเสียงน่าจะไม่โหดเท่าอาร์เซนอลทีวีนะ น่าจะมีความหวังกว่านั้นหน่อย นี่มีคนอยากดูรูปปั้นอองลีครับ
อ่าเดี๋ยวเราพาไปดูรูปปั้นอองลีนะครับลองวนสักรอบหนึ่ง แล้ววันนี้จริงๆอ่าถ้าใครเป็นแฟนอาร์เซนอลก็จะเห็นการกลับมาของโทมิยาสุนะฮะ แบ็คขวาชาวญี่ปุ่นที่นั่งเป็นอ่าในมานั่งสำรองแล้วเจ็บไปหลายนัดนะฮะตอนนี้เป็นขวัญใจแฟนอาร์เซนอลเลยครับ
ถามว่ารอบๆข้างมีร้านขายอาหารหรือเครื่องดื่มบ้างไหมครับ
โอ้เต็มเลยครับเต็มไปด้วย ผับบาร์นะครับเต็มไปด้วยร้านขายอาหาร นะฮะ fish and chip เอ่ยฮอทดอกเอ่ย
ปกติพี่เคนกินอะไรครับมาสนามที่นี่
ผมก็ fish and chip แหละฮะ
อะไรง่ายๆเร็วๆแล้วก็รีบๆ
ง่ายๆใช่ครับ
โหแต่วันนี้หนาวกว่าเมื่อวานนะพี่
อุณหภูมิก็อยู่หลักสิบนะฮะ อากาศดี
น่าจะมาเดิน แฟนทีมเยือนเนี่ยตอนนี้พวกผมกำลังพยายามตามหาเผื่อมีหลุดมานะครับ ใส่เสื้อทีมมา จากที่ไปลิเวอร์พูลก็ใส่สีดำกันมาหมดเลย โอ้ เป็น ครับแฟนแมนยูคนหนึ่ง ท่ามกลางดงแฟนอาร์เซนอลก็ยังมั่นใจแล้วก็ ไม่รู้รีบนะ กลัวใครเห็นว่าใส่เสื้อแมนยู
แต่แฟนแมนยูนี่ เสียงดังนะ ตอนนั้นที่เราไปดูที่แอนฟิลด์นะครับถือว่าถือว่า
เสียงดังมาก
เชียร์ได้เต็มที่มากเลย แม้วันนั้นจะ
ว่ากำลังใจดีแม้ว่าผลงานในสนามจะไม่ดีเท่ากำลังใจ
เออแต่ว่าอยู่เป็นแฟนพันธุ์แท้นะฮะ อยู่วันนี้ต้องรอดูว่าเขาจะเสียงดัง เหมือนเดิมหรือเปล่า
อันนี้เป็นบริเวณ อ๋อ museum ของอาร์เซนอล
นี่ฮะ อันนี้เธียร์รี่อองรีครับ
รูปเทอร์รี่องรีนะครับด้านซ้าย
อันนี้รูปเธียร์รี่อองรี
Right, boys, enjoy.
แต่เดี๋ยวเราไปดูรูปปั้นอีกคนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันครับ เขาเรียกว่าเป็นมิสเตอร์อาร์เซนอลนะครับ อยู่นี่ฮะ นี่นะครับโทนี่อดัมส์ เขาเรียกว่าเป็นกัปตัน คนสำคัญที่ทำให้อาร์เซนอลได้ดับเบิลแชมป์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ เรียกกันว่ามิสเตอร์อาร์เซนอลแต่บางคนเรียกว่าเขาเป็นกัปตันแอลกอฮอล์เพราะว่าเขาเคยนะครับเป็นโรค alcohol addict นะครับแต่ถือว่าเป็นกองหลังคนสำคัญมากในชุดที่อาร์เซนอลครองความยิ่งใหญ่นะครับ ของยุคของอาร์เซนเวนเกอร์
เป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับคนนี้
ของทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับเดี๋ยวเดินไปอีกนิดนึงก็จะมีอีกรูปปั้นหนึ่งนะฮะ
วันนี้ก็คือเราเห็นเหมือนสี่มุมเมืองสี่มุมสนามนักเตะสี่คน
ใช่
Camden Town Brewery อ๋ออันนี้คือมีแอลกอฮอล์อยู่ใกล้ๆ พี่เคนด้านในสนามเป็นไงบ้างครับ
ในสนามจะทันสมัยนะครับเพราะว่า Emirates Stadium นี่เป็นเป็นสนามใหม่
สมัย
นะครับเป็นสนามที่ต้องใช้คำว่า อาร์เซนเวนเกอร์มีส่วนอย่างยิ่งนะเป็นน้ำพักน้ำแรงของเขาในการช่วยทีมประหยัดในการใช้ดาวรุ่งแล้วก็พยายามที่จะเรียกได้ว่ามองระยะยาวสร้างความยิ่งใหญ่
ครับ
ให้กับทางอาร์เซนอลนะครับ ตอนที่ย้ายสนามมาจากไฮบิวรี่มาที่นี่เนี่ยตอนนั้นคนก็
ภาษา
ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับว่าโอ้โหมันลงทุนเยอะขนาดนี้แต่ว่าเวนเกอร์ก็ทำให้เห็นนะครับว่าเขาอยากวางรากฐานให้กับทีมฟุตบอลแห่งนี้นะครับ
คือถ้าใช้ คือพี่เคนกำลังจะบอกว่าอาร์เซนอลตอนยุคอาร์เซนเวนเกอร์เนี่ยเป็น พี่เกนกำลังจะบอกว่าอาร์เซนอลยุคอาร์เซนเวงเกอร์นี่คือเป็นมนุษย์เงินเดือนที่เก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัว
ก็เป็นคนที่มองระยะยาวแล้วกัน
ครับ
เขาเป็นคนวางรากฐานของโมเดิร์นฟุตบอล ให้กับให้กับอังกฤษเหมือนกัน เป็นคนนำเรื่องของอาหาร เรื่องของโภชนาการ
ครับ
นะครับ มาวางรากฐาน
เป็น
ว่าตอนแรกโอ้โหเห็น อย่างเช่นมาเจอนักเตะอย่างโทนี่อดัมกินเบียร์อยู่
ครับ
<laughs> หรือว่านักเตะไม่ค่อยควบคุมอาหารนะครับ
เป็นสิ่งที่รับไม่ได้ตอนนั้น
ใช่ใช่เวนเกอร์เขาจะเป็นคนที่วางรากฐานโมเดิร์นฟุตบอลก็เคียงคู่กับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับ
ครับ
ที่เช่นเดียวกันวางระบบ
ก็แข่งแข่งกันมานะครับแต่ว่าช่วยกันสร้าง
ใช่วางระบบ
เซดริก โน ตอนนี้เราก็เห็นบ้างนะครับแฟนแมนยูแต่ว่าเดินเร็วกันมากเลยเดี๋ยวจะรีบเข้าไปที่นั่งก่อน
จากแมนเชสเตอร์ถ้านั่งรถมาก็ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงนะฮะ มาถึงนี่ก็ไม่ได้ไม่ได้ถือว่าไกลมากนะครับ
วันเสาร์ธรรมดาธรรมดาชิวๆอากาศดีๆแดดออก
ก็ถือเป็นวัฒนธรรมของเขานะครับ
บอลตอนเที่ยง
ที่ ใช้เวลาในช่วงวันหยุดเนาะ holiday เสาร์อาทิตย์เนี่ยกับการชมฟุตบอลนะครับ
มาชมสินค้าส่งออกอันดับต้นๆของอังกฤษ
ใช่
วันนี้คริสเตียโนโรนัลโดลงเป็นตัวจริงนะครับ ยืนยันแล้วครับว่าประกาศรายชื่อออกมาแล้ว กลับมาลงสนามเป็นตัวจริงอย่างเป็นทางการก็น่าจะทำให้แฟนผีอุ่นใจยิ่งขึ้นนะครับกับการได้เห็น
เฮ้ย อาร์เซนอล Today
ใช่เหรอ
ใช่ อาร์มอาร์ม
ไปแล้วเขาเขาเขาดูไม่อยาก
อ่ะไปแล้ว โอ้เมื่อกี้เจอพิธีกรของอาร์เซนอล
เมื่อกี้ก็คือ
Today นะฮะ
ใช่ใช่ครับ
โอ้เจอตัวจริงเลย
คือดูแล้วก็
คงรีบอยู่นะฮะ
คงรีบอยู่แล้วก็คงรู้สึกว่าถ้าออกกล้องปุ๊บอาจจะต้อง switch on ทันทีกลายเป็นพิธีกรเขาก็เลย
<laughs> โอ้เสียดายเมื่อกี้ถ้าได้คุยกับ อ่าพิธีกรของ อาร์เซนอล Today นี่น่าจะมันนะ
อันนี้ก็คือเหมือนเอาจริงๆก็เหมือนมาถึง สนามพรีเมียร์ลีกจริงๆแล้วนะครับเราได้คุยกับคนที่เป็นเซเลบริตี้แล้ว
ใช่
ได้เจอเขาแล้วคนนึง
นี่ฮะมีแฟนแมนยูมากับแฟนอาร์เซนอลฮะ <laughs> เมื่อกี้มาคู่กัน เดินไปแล้วฮะ ตอนนี้ทุกคนเหมือนจริงๆก็ถือว่าใกล้
ทยอยเข้าสนาม
ครับ เหลือประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีนะครับ
ต่างประเทศปิดเปิดแมสกันหมดแล้วครับที่อังกฤษนี่คือตั้งแต่ที่แอนฟิลด์จนถึงที่นี่คือเป็นปกติแล้วครับที่ที่นี่จะไม่สวมใส่หน้ากากแล้ว
เป็น
แต่เมื่อคืนนะครับก็มีทาง The Guardian นะครับได้รายงานสำนักสถิติของอังกฤษเนี่ยบอกว่า ตั้งแต่โควิดเริ่มต้นเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบ ที่นี่จนถึงเมื่อเมษายนสิบหกเมษายนที่ผ่านมานะครับมีคน เจ็ดในสิบคนของประเทศนะครับติดเชื้อโควิดแล้วฉะนั้นยอดผู้ติดเชื้อ ของสนามพอดีแล้วพี่เคนครับเรากลับมาที่เดิมแล้ว
เดี๋ยวเราอันนี้เดนิสเบิร์กแคมป์นะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวถ้าเป็นจะไปดูฝั่งของทิเรอองลีน่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ หรือว่าเราจะปิดที่ตรงนี้ก่อนตรงนี้ตรงนี้โอเคได้ครับ
ครบรอบพอดี วันนี้ก็พี่เคนครับเราเดินครบรอบพอดีถือว่าเป็นการเหมือนกับว่า
อุ่นเครื่อง
สร้างความมั่นใจ
ฮึกเหิม
<laughs> ฮึกเหิมให้กับทีมซะหน่อย
วันนี้ครับต้องชนะฮะสำหรับผมเชียร์อาร์เซนอลนะครับนิกแฟนแมนยูคิดว่าเกมวันนี้เป็นไงฮะ
ก็ผมขอแค่อย่างเดียวเลยครับเห็นอะไรที่มันดีขึ้นบ้าง
<laughs>
<laughs> จากเกมที่แล้ว
แต่ขอให้เป็นเกมที่สนุก
ขอให้เป็นเกมที่สนุกขอให้
แค่เป็นเกมสนุก
ขอให้ทั้งสองทีมสู้กันอย่างเต็มที่ไม่เหมือนเกมที่แล้วที่แอนฟิลด์ครับอันนั้นนี่อะไรก็ไม่รู้ครับอย่าไปพูดถึงมันเลย
<laughs> นี่คือทั้งหมดนะครับของการพาชมบรรยากาศนะครับก่อนเกมระหว่างอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสดจากสนาม Emirates Stadium นะครับวันนี้ผมกับคุณนิกดิษยุทธลาไปก่อนแล้วขอให้ทุกคนสนุกกับเกมวันนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ